สวัสดีค่ะ จากเพจเครื่องมือช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวดอกเจาะดินนะคะ ดอกเจาะดินรุ่นนี้นะคะ จะใช้กับสว่านไร้สาย หรือใช้กับสว่านไฟฟ้าก็ได้นะคะ มีให้เลือก 2 ขนาดนะคะ ขนาดแรกนะคะ ตัวนี้กว้าง 8 เซนนะคะ ยาว 25 เซนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้กว้าง 4 เซนติเมตรนะคะ ยาว 22 เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวการเจาะเลยค่ะ นะคะเจาะง่ายได้เลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ รวดเร็วนะคะ ใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ เราจะเจาะรูเจาะดินขุดดินนะคะ ไม่ต้องไปง้อจอบง้อเสียมนะคะ ตัวนี้ เราจะปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าเราจะขุดหลุมใส่เสาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่อเนกประสงค์นะคะ นี่นะคะสำหรับดอกเจาะดินนะคะ มี2ไซส์ให้เลือกเนาะ ก็ราคานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 390 บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวเล็ก แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ 550 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อ 2 อันพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ ลดไปเลย เหลือแค่ 900 บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ